สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารที่ห้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีนานาชาติรังสิตปทุมธานีนะครับช่วงแรกก็ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ช่วงที่สองถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับโคชิลูกคลองตันนะครับเจอกับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับคู่นี้โคชิต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับชกร้อยห้าต่อร้อยหกนะครับโคชิมา ร้อยห้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับมวยจากญี่ปุ่นนะครับก็ช่วงแรกก็ซ้อมที่ญี่ปุ่นนะครับช่วงโค้งท้ายๆก็ มาเก็บตัวที่สอสละชีพนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับเตะต่อยหนักแรงอาวุธหลากหลายครับผลงานมีพลิกแพ้ลาสตาร์และก็แพ้น็อกเจ้ายอดกุมารมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรน้ำหนึ่งนะครับมวยจากจังหวัดเลยนะครับ ก็มวยเข่าในดีปั้มตีแข็งแรงนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะแลมโบ้และก็แพ้เด่นสยามนะครับแพ้เด่นสยามนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าโคชินะครับโคชิลูกของตันนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับ น้ำพุไกรสรภพบ็อกซิ่งยิมนะครับวันนี้เจอกับฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับน้ำพุมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับมวยจาก ศรีสะเกษนะครับแต่ว่าไปซ้อมไกรสรภพบ็อกซิ่งยิมที่เมืองกาญนะครับก็มวยขวาฝีมือดีครบเครื่องนะครับหมัดหนักศอกคมครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะยอดกุมารนะครับแล้วก็ชนะปลายฟ้านะครับสดมากๆนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ ฟ้าลิขิตนะครับเมื่อเช้าก็มาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดเมื่อจากพัทลุงนะครับ แต่ว่าไปซ้อมที่ภูเก็ตนะครับซ้อมสิงห์ป่าตองนะครับประเภทสูงยาวนะครับ หลักเหลี่ยมดีชกฉลาดนะครับผลงานก็มีชนะยอดกุมารแล้วก็ชนะสิงห์ดำก็ต้องบอกว่าสดเจอสดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าน้ำพุนะครับน้ำพุไก่สารภพบ็อกซิ่งยิมส่วนคู่รองนะครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับวันนี้เจอกับเจ้ามังกรเพชร ไซมูนสนุกเกอร์นะครับเจ้าแหลมโพมาแทนเจ้ามาลายทองนะครับ มีรายการจะต่อยวันพฤหัสนะครับก็มาชกไวขึ้นนะครับมวยจากปัตตานีนะครับซ้อมสิงห์มาวินนะครับมวยซ้ายนะครับ เข่าในดีปั้มตีแข็งแรงครับประเภทวงในไว้ใจผมนะครับมีสู้มีฮึดตลอดนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะเจ้าธีรพงศ์นะครับชนะด่วนเก้าเก้าแล้วก็ชนะจิ๊กซอนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้ามังกรเพชรนะครับมวยจากจังหวัดยโสธรนะครับ ซ้อมไซมอนสนุกเกอร์อยู่กับทีมงานเสียก๊อฟนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากันนะครับ ก็ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็แพ้ธีรพงศ์และก็ไปแพ้กำปั้นทองนะครับประเภทมวยซ้ายนะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับสปีดต้นจัดนะครับแต่ว่าวันนี้ยังยังชอบไปที่เจ้าแหลมโพนะครับชอบลูกแข็งแรงลุ้นไปปลายนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับสู้ศึกสอพันนุชนะครับต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับให้กับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับเจ้าสู้ศึกมวยจากชัยภูมินะครับซ้อม ที ซี มวยไทยที่ นวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะครับก็มวยขวาเข่าในดีครับครบเครื่องเลยนะครับกระดูกกระเดี่ยวนี่แข็งโป๊กเลยผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเพชรแสนแสบนะครับและก็ชนะพีรพัฒน์นะครับขณะที่สายเลือดนะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับอายุสิบเก้าปีเท่านั้นผลงานไฟล่าสุดก็เสมอเพชรชลธารและก็แพ้เจ้าเมืองลาวนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าสู้ศึกนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับ <coughs> ชอบน้ำพุนะครับแหลมโพและก็สู้ศึกนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับประกายเพชรสดบิหลายิมนะครับวันนี้เจอกับเจริญลาภสับศอกมวยไทยนะครับก็มวยเล็กๆนะครับมวยเล็กๆสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าประกายเพชรนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับคู่นี้มีชิงทุนการศึกษา สองแสน บาทนะครับหรือว่าเดิมพัน สองแสน บาทนะครับ เวลพายรถสวยจ่าเจตนะครับเจอกับเด่นณัฐพงษ์สายมวยสนุกเกอร์นะครับเวลพายก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมรถสวยจ่าเจตนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับชกฉลาดนะครับผลงานก็มีชนะประกายเพชรนะครับและก็ชนะ นอกเพชรดำนะครับขณะที่เด่นณัฐพงศ์นะครับ มวยจากอำนาจเจริญนะครับก็ซ้อมสายมวยสนุกเกอร์ที่ยโสธรอยู่กับ ทีมงานเสียก๊อฟนะครับนี่ก็ประเภทฝีมือดีครบเครื่องบู๊ดุดันนะครับผลงานก็มีชนะรวดดีและก็ชนะอัจฉริยะนะครับถือว่ายอดมวย เด็กด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เวลพายนะครับเวลพายรถสวยจัดเจตแล้วก็คู่ที่สามนะครับคู่รองแสงมรกต ไทยคิวยิมนะครับเจอกับวันเฮงห่วงเชื่อง ห่วงเชื่องห่วงเชื่องห่วงเชื่อมกรุ๊ปนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าวันเฮงนะครับวันเฮงห่วงเชื่อมกรุ๊ปนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับหนึ่งล้านเล็กสอก้องเกียรตินะครับวันนี้เจอกับเจ้า วิทยวัฒน์ ที เค ดี ยิมมวย ที เค ดี มวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าหนึ่งล้านเล็กนะครับ